สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้นะเดี๋ยวผมก็จะมาแจกไฟล์เทมเพลตอีกแล้วครับ เทมเพลตที่ผมจะมาแจกในคลิปนี้ครับจะเป็นเทมเพลต lower third แบบนี้เลยครับ lower third แบบขึ้นข้อความเปลี่ยนรูปเปลี่ยนข้อความเองได้ทั้งหมดปรับแต่งเองได้หมดเลยนะ แล้วก็เดี๋ยวในคลิปนี้นะครับผมจะมาเปิดไฟล์เทมเพลตตัวนี้ให้เพื่อนๆดูนะครับว่ามันปรับแต่งยังไงมันปรับอะไรได้บ้างนะครับไปลองดูที่วิธีการใช้งานกันเลยครับ สำหรับคนที่กำลังมองหาไฟล์เทมเพลตต่างๆ ผมมีไฟล์เทมเพลตมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเทมเพลตข้อความแบบยูทูบเบอร์ เทมเพลตหัวเราะแบบยูทูบเบอร์ เทมเพลตปุ่มกดติดตาม และเทมเพลต lower third โซเชียลมีเดีย ไฟล์เทมเพลตทุกรูปแบบสามารถปรับแก้ไขเองได้ทั้งหมด และทุกไฟล์มีคลิปสอนใช้งานแบบละเอียด ใครสนใจไฟล์เทมเพลตนี้กดที่ลิงก์วิดีโอแนะนำใต้คลิปนี้เพื่อดูตัวอย่างและรายละเอียด หรือทักมาหาผมได้ทุกช่องทางเลยนะครับ ก่อนอื่นครับให้เพื่อนๆทำการดาวน์โหลดไฟล์ให้เรียบร้อยก่อนครับ ลิงก์ดาวน์โหลดที่ใต้คลิปนี้นะ ดาวน์โหลดให้เรียบร้อยแล้วก็ทำการแตกไฟล์แบบนี้ คลิกขวา แตกไฟล์ อ่า รหัสแตกไฟล์เนี่ยเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ที่มุมมุมจอนะ เพื่อนๆดูไปเรื่อยๆนะ เดี๋ยวมันจะมีรหัสขึ้นมาเอารหัสทั้งหมดเนี่ยมารวมกันแล้วก็มาใส่ในนี้กดตกลง แล้วก็เข้ามาที่โฟลเดอร์นี้ ทำการติดตั้งฟอนต์ตัวนี้ก่อนนะครับ แล้วก็เข้ามาที่โฟลเดอร์นี้ พอเจอไฟล์แบบนี้แล้วเนี่ยให้เพื่อนๆไปที่โปรแกรม Premiere Pro นะ แต่ผมบอกไว้ก่อนนะว่าไฟล์เทมเพลตตัวนี้เนี่ยสามารถใช้ได้ในโปรแกรม Premiere Pro เวอร์ชันสองพันยี่สิบเอ็ด ขึ้นไปนะ สองพันยี่สิบเอ็ด ขึ้นไปต่ำกว่า สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยไม่สามารถใช้ได้นะ เออ ก็ สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง เนี่ยสามารถใช้ได้ทั้งหมดนะ ไปที่โปรแกรม Premiere Pro ได้เลยนะ พอมาที่ Premiere Pro เนี่ยให้เพื่อนหาแท็บกราฟิกด้านบนนะ หาคำว่ากราฟิกนะ หรือถ้าเกิดโปรแกรมของใครเวอร์ชันใหม่ๆเนี่ยให้เพื่อนหา Workspace Graphic ที่แถบมุมมุมบนบนขวามือนะ อ่ะ พอเปิดมาแล้วเนี่ยให้เพื่อนลากไฟล์เทมเพลตที่เราดาวน์โหลดมาเนี่ยไฟล์นี้เนี่ยลากมาใส่ในนี้ รอกระพริบนิดนึง แล้วทำการเลื่อนหาครับ มันจะชื่อว่า lower third นะ lower third วี หกสิบเอ็ดจุดสาม นะ วิธีการใช้งานเนี่ยก็คือลากลงมาที่ไทม์ไลน์ของเราแบบนี้ได้เลย อ่า แล้วก็ กดจิ้มตัวนี้ ไฟล์เทมเพลตตัวนี้ครับ ผมทำมาที่ขนาด โฟร์ เค นะ ถ้าเกิดเพื่อนๆไปใช้ในโปรเจกต์ที่ไม่ใช่ โฟร์ เค เนี่ย ให้เพื่อนทำการปรับให้มันพอดีกับโปรเจกต์ที่เพื่อนๆตัดงานอยู่นะ วิธีการทำเนี่ยก็คือคลิกขวาครับ แล้วก็เลือกคำว่า set to frame size ทำทุกครั้งนะ ถ้าเกิดไปตัดงานไม่ใช่โปรเจกต์ โฟร์ เค นะ หรือถ้าเกิดลากไฟล์ลงไปแล้วเนี่ย รู้สึกมันแปลกๆเนี่ย มันขนาดไม่ได้เหมือนของผมเนี่ย ให้คลิกขวาก่อนนะ แล้วก็เลือกคำว่า set to frame size เลือกอย่างนี้ก่อน พอปรับพอดีจอเสร็จแล้วเนี่ย ให้เพื่อนกดที่ตัวเทมเพลตตัวนี้นะ แล้วก็มาที่แถบ edit ตรงนี้นะครับ มันจะมีเขียนคำว่าเปลี่ยนรูปนะ ให้เพื่อน import รูปของเพื่อนๆเข้ามาในโปรเจกต์ก่อนนะ เอ่อ import รูปที่เราต้องการจะใส่เนี่ย ตรงนี้เนี่ย เออ แทนรูปตรงนี้นะ ผมก็จะเอารูปที่ผมเตรียมเข้ามาก่อนละกัน ก็จะเป็น รูปพวกนี้นะ ผมจะเอาเป็นรูปนี้ละกันอ่ะ วิธีการเปลี่ยนรูปเนี่ยก็คือตรงนี้ครับ จะเขียนว่าเปลี่ยนรูปใช่ไหม ให้เพื่อนลากรูปที่เพื่อนๆต้องการเนี่ยมาใส่ในนี้ได้เลยนะ ลากมาใส่อย่างนี้ อ่ะ แค่นี้เอง รูปเปลี่ยนเลยทันที เห็นไหม อ่า แล้วก็ถัดลงมาครับ ความโค้งรูปตรงนี้ครับ ความโค้งเนี่ยก็คือถ้าเกิดเราปรับไปขวาสุดเนี่ย มันก็จะเป็นวงกลม ถ้าเราปรับไปทางซ้ายสุดเนี่ย มันก็จะเป็นสี่เหลี่ยม หรือถ้าเกิดเราอยากได้มนมนโค้งๆหน่อยอะไรเงี้ย ลองปรับกันดูได้ตรงนี้ อ่า สวยงาม ไอการปรับโค้งเหลี่ยมตรงนี้เนี่ย ไอตัว background เนี่ยมันจะปรับตามไปด้วยเห็นไหม มันจะปรับเข้ามุมของมันไปด้วย เห็นไหมอ่า สุดยอดไหมตัวนี้อ๋อ ถัดลงมาครับจะเป็นขนาดรูปนี่ครับ ขยายหรือย่อให้มันเล็กลงหน่อยนึงก็ได้ หรือจะขยายใหญ่อย่างนี้ก็ได้ อ่ะ ตรงนี้แล้วแต่ ผมจะเอาประมาณนี้ อ่า สีขอบนี่ก็เปลี่ยนได้นะ สีขอบแต่ผมจะใช้สีขาวแล้วกัน แล้วก็ขนาดขอบเนี่ยก็ปรับได้ เออ ข้อความอ่ะ ก็เปลี่ยนกันตามปกติ อ่า ข้อความเปลี่ยนฟอนต์ ฟอนต์หากินของผมก็คือฟอนต์ตัวนี้ เออ ผมชอบ ไหนๆเราก็ซื้อมาแล้ว เราก็ใช้ให้คุ้ม แล้วก็สีข้อความเนี่ย ผมจะเอาไปดูดกับสีของรูปแล้วกัน จะได้แบบเป็นโทนๆเดียวกันประมาณนี้ แล้วก็ตำแหน่งข้อความเนี่ย ถ้าเกิดซ้ายไปขวาไปเนี่ย ลองปรับกันได้นะ เออ แล้วก็ข้อความนี้ก็เปลี่ยนได้นะ ข้อความสอง แต่ผมอาจจะไม่เปลี่ยน แล้วก็เปลี่ยนฟอนต์ แล้วก็ปรับขนาด อ่า แล้วก็เปลี่ยนสี ผมก็จะเอาสีเดียวกัน แล้วก็เลื่อนข้อความ นี่ สวยงาม ขนาดพื้นหลังปรับได้ กว้างแคบขนาดไหน นี่ เป็นไง ความโค้งพื้นหลังก็ปรับได้ เออ ถ้าเกิดรูปเราเป็นโค้งเนี่ย เราก็ปรับให้มันโค้งได้ หรือเราจะปรับให้มันเหลี่ยมเลยก็ได้อะให้เหลี่ยมอย่างนี้ก็สวย หรือจะปรับให้มันโค้งๆมนๆหน่อยก็ได้อะสีพื้นหลังก็ปรับได้นะ จริงๆแล้วเปลี่ยนได้เนี่ยครับ เปลี่ยนได้ แล้วก็ตรงนี้ครับจะเป็นส่วนของเงา ก็จะเป็นเงาปกติทั่วไปเลยนะ การปรับเงาตรงนี้ ปรับได้ตามใจชอบ รูปแบบของ Lower Third ตัวนี้เนี่ย มันก็จะเป็นออกแนวแบบเรียบๆ หรูๆ สวยๆ นะ มันก็จะเป็นประมาณนี้ อ่า สามารถใช้ได้กับงานทั่วไปได้หลากหลายนะ ผมว่านะ พอเราปรับแต่งตรงนี้เสร็จแล้วใช่ไหม ให้เพื่อนกดที่ตัวเทมเพลตเนี่ย เราก็มาที่ Effect Control นะ แล้วก็กดที่แท็บ motion นะ แล้วก็ทำการย่อขยายตามใจชอบได้เลยนะ แต่ผมอาจจะชอบให้มันเล็กๆหน่อยอะไรประมาณนี้ ก็ไปวางตามที่ต้องการอะไรอย่างนี้ได้เลยนะ เห็นไหม เออ สวยงาม อันนี้ก็คือเสร็จแล้วหนึ่งตัว เดี๋ยวผมจะประยุกต์ให้เป็นอีกหนึ่งตัวแล้วกัน ลองดูว่ามันจะโอเคไหม สมมุตินะ สมมุติเพื่อนๆอยากได้เป็นแบบพวกโซเชียลมีเดียอะไรเงี้ย ลองดูเป็นสมมุติเป็น TikTok จะเข้าไหม อ่ะ แล้วก็เอา TikTok มาใส่หรือเอาเป็น ไลน์ อ่ะ เป็น ไลน์ ก็ได้ อ่ะ เป็น ไลน์ ก็ได้ อ่ะ เป็น ไลน์ ประมาณนี้ สมมุตินะ อันนี้สมมุติถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะขึ้นเป็นแบบโซเชียลมีเดีย ข้อมูล ไลน์ แอดของเรา ไอ ดี ไลน์ ของเราอะไรเงี้ย อ่ะ เราก็วางไปอย่างนี้ใช่ไหม เราก็เอาโลโก้พวกโซเชียลมีเดียต่างๆเนี่ยมาวางแค่นั้นเอง แล้วก็ใส่ข้อความเป็น เป็น ไอ ดี ไลน์ของเราอ่ะเป็น ไอ ดี อะไรก็ช่าง อันนี้สมมุติขึ้นมานะเออสมมุตินี่ประมาณนี้ แล้วเราก็ปรับไปปรับขนาดพื้นหลังอะไรเงี้ยอ่าแล้วก็ไอ้ข้อความด้านล่างเนี่ยอยากจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้อ่ะเราลบไปเลยก็ได้อ่ะลบไปมันก็ไม่มี แล้วเราก็เลื่อนข้อความนี้มาไว้ตรงเนี้ย มันก็เหมือนกับเป็น lower third แบบโซเชียลมีเดียทั่วไปอะไรประมาณนี้ หรือใครอยากจะใส่ข้อความด้านล่างเนี่ย ไป พิมพ์เป็นชื่อบริษัทหรือเป็นชื่อเรา หรือเป็นชื่อเจ้าของไลน์หรือเป็นชื่ออะไรก็ช่างเออหรือจะเขียนว่าถ้าเกิดเราใส่เป็นโลโก้ YouTube ใช่ไหมสมมุติจะเขียนเป็น Subscribe ก็ได้เป็น Follow อะไรเงี้ยอ่ะเราก็ก็ว่ากันไปอันเนี้ยก็แล้วแต่ ใครอยากจะใส่อะไรยังไงก็ใส่ข้อความพวกนี้ ลองไปปรับแต่งปรับใช้กันได้นะสำหรับ Lower Third ตัวนี้นะ มันก็สามารถปรับแต่งได้หลากหลายใช้กับ งานหลากหลายอ่ะเออ สามารถโหลดไปได้นะสำหรับตัวนี้นะ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ครับฝากเพื่อนๆทุกคนนะครับคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปนี้หน่อยครับว่าคลิปมีประโยชน์มากน้อยแค่ไหนชอบไม่ชอบยังไงอยากแนะนำยังไง หรือใช้ไฟล์เทมเพลตตัวนี้แล้วเนี่ยติดขัดปัญหาตรงนั้นตรงนี้ หรืออยากได้รูปแบบนั้นรูปแบบนี้อะไรเงี้ยเพื่อนๆคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปนี้ได้เลยครับแล้วก็ผมขอแนะนำสำหรับไฟล์เทมเพลตที่ผมทำขายหน่อยแล้วกันนะครับผมมีไฟล์เทมเพลตขายอยู่หลายรูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นไฟล์เทมเพลตข้อความแบบยูทูบเบอร์ไฟล์เทมเพลตหัวเราะไฟล์เทมเพลตปุ่มกดติดตามไฟล์เทมเพลต lower third โซเชียลมีเดียต่างๆนะครับผมมีขายอยู่หลายรูปแบบนะครับแล้วก็รูปแบบต่างๆเนี่ยเพื่อนๆสามารถแก้ไขได้เองทั้งหมดเลยนะครับปรับแต่งได้เองทั้งหมดเลยนะแล้วก็ทุกไฟล์เนี่ยมีคลิปสอนการใช้งานแบบละเอียดทั้งหมดเลยนะครับใครสนใจไฟล์เทมเพลตพวกนี้นะครับเพื่อนๆสามารถดูรายละเอียดทั้งหมดที่ลิงก์วิดีโอแนะนำใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับสุดท้ายนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับคลิปต่อไปผมจะมีไฟล์อะไรเจ๋งๆมาแจกหรือผมจะทำคลิปสอนอะไรนะครับฝากเพื่อนๆทุกคนติดตามกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ